นี่คือเครื่องเคลือบกระจกสำหรับโครงการหมู่กล้องโทรทัศน์รังสีเชเรนคอฟที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนร่วมออกแบบและสร้างขึ้นมาเพื่อร่วมในโครงการวิทยาศาสตร์ระดับโลกในการสร้างหมู่กล้องโทรทัศน์กว่าร้อยกล้องที่สเปนและชิลีสำหรับตรวจรังสีแกมมาจากแหล่งกำเนิดพลังงานนอกโลกโดยเป็นความร่วมมือของ หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์กรจาก ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกซึ่งประเทศไทยได้รับผิดชอบสร้างเครื่องเคลือบฟิล์มบางบนกระจกขนาดใหญ่ระดับอุตสาหกรรมที่สามารถผลิตเครื่องเคลือบกระจกสำหรับกล้องโทรทัศน์ทั้งหมดในโครงการรวมถึงการส่งวิศวกรซอฟต์แวร์ร่วมพัฒนาระบบควบคุมและเก็บข้อมูลรังสีเชเรนคอฟจากกล้องโทรทัศน์ทั้งหมด
เหตุที่ที่ที่เราต้องสองหน่วยงานนี้ต้องทำร่วมกันเนื่องจากทางทางดาราศาสตร์นะครับเขามี กล้องนะครับที่ใช้กระจกขนาด สองจุดสี่ เมตรเนี่ยนะครับที่ใช้ติดตั้งอยู่ที่ ที่เชียงใหม่นะครับที่ดอยอินทนนท์เนี่ยนะครับเพื่อดูดูดาวอะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับไอ้กล้องตัวนี้เนี่ยมันมันจะต้องทำการเคลือบ ใหม่นะครับหรือรีรีรี recoat เนี่ยนะครับทุกๆสองปี คราวนี้โจทย์ของมันก็คือว่าแล้วไอ้เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยจะไปเคลือบที่ไหนนะครับก็เลยเป็นเทคโนโลยีที่ที่เราร่วมกันหลังจากนั้นนะครับตัวดาราศาสตร์เองเนี่ยเขาก็มีกลุ่มสมาพันธ์เกี่ยวกับดาราศาสตร์เนี่ยนะครับของโลกเนี่ยนะครับโดยมีมีองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ที่ที่ที่พาดาราศาสตร์ไปครับไอโครงการ ซี ที เอ เองเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นโครงการในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระองค์ท่านนะครับภายใต้สถาบันเดซี่
สำหรับเครื่องเคลือบดังกล่าวใช้เทคนิคการเคลือบแบบ sputtering ที่สามารถควบคุมความหนาของฟิล์มบางได้อย่างแม่นยำในระดับนาโนเมตร เคลือบกระจกหน้ากว้างได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร ทั้งชั้นสะท้อนแสงและชั้นป้องกันการขีดข่วน เพิ่มคุณสมบัติการสะท้อนแสงได้สูงสุดตามหลักทัศนศาสตร์ และเป็นเทคนิคเดียวกับที่ใช้สร้างเครื่องเคลือบกระจกขนาดใหญ่เครื่องแรกของประเทศไทยสำหรับเคลือบกระจก สองจุดสี่ เมตร ของกล้องโทรทัศน์หอดูดาวแห่งชาติ
แต่ตอนนี้ระบบที่เราออกแบบมาทั้งของที่สร้างให้กับดาราศาสตร์แล้วแล้วก็ที่จะสร้างให้กับโครงการ ซี ที เอ เนี่ยจะเป็นเขาเรียกเทคนิคเอ่อเป็นเทคโนโลยี sputtering เทคโนโลยี sputtering นี่นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ของกระบวนการเคลือบ ฟิล์มบางดีกว่านะครับ อ่ามันจะสามารถที่จะควบคุม ความหนาของฟิล์มได้และสามารถที่จะ เคลือบได้หลายชั้นฟิล์ม เรียก multi layer ตัวระบบเคลือบของเราที่สร้างอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็จะใช้สอง layer ในการเคลือบ หลังจากนี้ระบบนี้จะถูกนำไปติดตั้งที่ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์ที่เชียงใหม่ แล้วก็มีการปรับปรุงคุณภาพอะไรขา condition อะไรก็ตามนะครับ เพื่อเพื่อส่งไปยังเอาข้อมูลจาก process นี้นะครับ ส่งไปยังโครงการ ซี ที เอ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางทางคณะเนี่ยนะครับโดยประเทศไทยนะครับในนามประเทศไทยก็จะนำระบบนี้ทั้งระบบเนี่ยนะครับไปติดตั้งที่โครงการ ซี ที เอ นะครับที่ประเทศชิลี แล้วก็ ประมาณสักสองปีนะครับถึงจะส่งไปนะครับ ก็รวมความโดยประมาณก็ประมาณจากนี้สักสามปีโดยประมาณก็จะไปติดตั้ง
และนี่ถือเป็นเทคโนโลยีฝีมือคนไทยที่ใช้ความรู้ด้านวิศวกรรม เข้ามาสนับสนุนงานด้านวิจัย จนออกมาเป็นเครื่องเคลือบฟิล์มบางบนกระจกขนาดใหญ่ ที่สามารถเข้าร่วมโครงการระดับโลกได้ ในอนาคตโครงการดังกล่าวจะเป็นหอสังเกตการณ์ใหม่ของโลก ที่จะเปิดประตูสู่การค้นหาธรรมชาติของแหล่งกำเนิดรังสีระดับพลังงานสูงในจักรวาล หรือความลับทางฟิสิกส์ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก และอาจเป็นกุญแจสู่การค้นพบที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติก็เป็นได้